หนึ่ง สอง สาม สี่ ครั้งที่ห้าไม่มีครับ นี่เป็นไง อาจจะยัง <laughs> ห้านัดไม่มี มีแต่ห้าลูก นี่เป็นไง กลับมาแล้ว กลับมาแล้วเป็นไง กลับจากอังกฤษปั๊บเป็นไง ฟอร์มดีเลยกูไอ้สัส ตอนไปดูไม่เล่นงี้วะ <laughs> และนี่คือสี่ประเด็นหลังเกมลิเวอร์พูลเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ตได้ ห้า ประตูต่อหนึ่งนะครับ เป็นยังไงกันบ้างในเกมนี้ ไปลุยพร้อมกันในเจาะตลาดสาดข่าวหงส์ครับไอ้ยาไม่อยู่ไกล ลืมไปแล้วแอคซะนานฮ่าฮ่ามีเสียงไหมวะเออไม่เปิดใหม่แล้วกูเอาตามนั้นแหละ <laughs> อัปเดตข่าวลิเวอร์พูลแบบเจาะลึกโดยแฟนหงส์เพื่อแฟนหงส์เจาะตลาดสาดข่าวหงส์กับเกมเอง All New Suzuki Fronx The Iconic Drive นิยามใหม่ของการขับขี่ในแบบที่เป็นคุณ โดดเด่นด้วยดีไซน์เฉพาะตัว มั่นใจทุกเส้นทางกับเทคโนโลยีความปลอดภัย Suzuki Safety Support สุดครบครัน All New Suzuki Fronx ที่สุดของความคุ้มค่า พร้อมให้คุณสัมผัสแล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช โล่งสบายสำหรับน้องชายต้องไข่ทริมเมอร์ เครื่องเล็มขนน้องชายไข่ทริมเมอร์จากแบรนด์ไข่กูมิ่งด้วยนวัตกรรม Safe Tech ปลอดภัยสำหรับน้องชายคุณ ไม่บาด ไม่คัน ไม่เป็นตอ
อร่อยง่ายสไตล์ไทยๆกับรสชาติใหม่รสข้าวมันไก่อร่อยแบบ ทู in วัน เมื่อทานตัวขนมอย่างเดียวก็จะได้รสชาติของข้าวมันไก่ต้มหอมกลิ่นน้ำซุปขิงและเต้าเจี้ยวและถ้าได้ทานคู่กับน้ำจิ้มของไก่ย่างจะได้รสชาติของข้าวมันไก่ทอดอร่อยลงตัวเข้ากันสุดๆข้าวมันไก่รองท้องสักสองแล้วคุณจะติดใจหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศหรือสั่งออนไลน์ผ่านทาง Shopee Lazada และ TikTok Shop
Welcome to จัตราซาคาหงนะครับลิเวอร์พูลหยุดการแพ้ สี่ นัดติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีครั้งที่ ห้า ครั้งที่ ห้า ไม่ควรแล้วมันก็ไม่มาด้วย บุกไปชนะแฟรงก์เฟิร์ตได้ถึงเยอรมันเลยนะครับ ห้า ประตูต่อหนึ่ง เริ่มกันที่ประเด็นแรก เดี๋ยวก่อน อย่าพึ่ง กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คุณรู้ไหมครับว่าข้อมูลหลังบ้านที่ผมได้รับมาเนี่ย ผู้คนที่ไม่ได้กดไลค์ ไม่ได้กดแชร์ และสำคัญที่สุดไม่ได้กดติดตามหรือกด subscribe เกมเองเนี่ยมีสูงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดวิว พี่ครับ พี่กดให้ผมหน่อยครับ ไม่ต้อง donate ให้ผม แค่กด subscribe ผมเนี่ย ช่วยผมได้เยอะแล้วครับ มันจะทำให้อัลกอริทึมของผมดีขึ้น ผมจะได้ขายงานให้ลูกค้าได้เยอะขึ้น พอมีลูกค้าเยอะขึ้น ผมมี production ดีขึ้น พอมี production ดีขึ้น ผมก็ทำอะไรได้มากขึ้น ขอบคุณครับ ไป ประเด็นแรกครับ นัดที่ ห้า ไม่ควรมีครับ เกมยูฟ่านัดที่สามลิเวอร์พูลนะครับ ก็เป็นการเยือนไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต วันนี้อาร์เนอร์จากการเปลี่ยนตัวนักเตะนะครับ โดยใช้ สิบเอ็ด ตัวจริงตามนี้เลย มามาดัชวิลลี่เฝ้าเสาครับ เกมรับเป็นฟริมปงโรโบฟันไดและอิบราฮิมาโกนาเต้ด้านกลางเป็นเวียสโซโบแล้วก็โจนส์นะครับ นารุมิชิโนกักโปเอกิติเก้และอเล็กซานเดอร์อีซัก เกมนี้อาร์เนอร์เปลี่ยนแผนครับเป็น สี่ สอง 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 โดยใช้คู่กลางเป็นโซโบกับโจนส์แล้วก็เวียตกับกักโปยืนเหมือนเป็นเบอร์สิบที่ถ่างออกด้านข้างเล็กน้อยนะครับหรือว่าจะหุบเข้ากลางมาทำเกมก็ได้โดยมีฟริมปงเนี่ยจะยืนชิดริมเส้นแล้วก็ร็อบโบเนี่ยก็เติมเป็น inverted นิดหน่อยเหมือนเป็นหลังสามตัวเวลาเล่นเกมบุกนะครับคือสังเกตง่ายๆครับข้างหน้ามันจะมีห้าตัวนะครับในการยืนเป็นระนาบก็จะมีฟริมปงเป็นเวียตเป็นอีซักเป็นเอกิติเก้แล้วก็กักโปตรงกลางเนี่ยก็จะมีโซโบมีเกอร์ติสโจนแล้วก็หลังสามตัวจะเป็นร็อบโบฟานไดโกนาเต้เวลาเล่นเกมบุกนะเวลาเล่นเกมบุกก็จะเป็นแบบนี้นะครับเกมเริ่มมาลิเวอร์พูลเนี่ยครองบอลได้มากกว่าแล้วก็ speed บอลดีกว่าชัดเจนนะครับแต่ว่าสุดท้ายนะมาเสียประตูเป็นเวียตแหละครับเสียบอลแล้วก็ไม่ได้ฟาวล์จากหน้ากรอบเขตโทษอีกฝั่งก็โดนสวนมาบอลก็โดนลำเลียงไปเรื่อยๆแล้วก็โดนยิงเข้าไปง่ายๆเลยครับ หนึ่งศูนย์ การจัดระเบียบเกมรับค่อนข้างย่ำแย่นะครับลิเวอร์พูลเองก็พยายามเร่งเครื่องจนมาได้ประตูตีเสมอนาทีที่สามสิบห้าครับและหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็มารัวๆเลยครับสามประตูต่อหนึ่งเลยไล่ตั้งแต่ร็อบโบนะครับเปิดสวนกลับตูมเดียวมาให้กิติเก้ลากแบบโชว์ speed เห็นๆเลยครับแบบหลุดเดี่ยวจากครึ่งสนามมายิงใส่ทีมเก่าอย่างสวยงามมีโอกาสแบบนี้เนี่ยยิงเข้าไม่มีเหลือแล้วค่อนข้างนิ่งด้วยปรบมือให้กิติเก้ครับ ขออนุญาตถอนคำพูดของตัวเองครับที่เคยบอกว่าไม่อินกับเอกิติเก้นะครับวันนี้เขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ไอ้หนูคนนี้เจ๋งจริงๆพี่ขอโทษที่เคยสบประมาทเองไว้ขอบคุณมากที่ยิงอุดปากกูขอให้มึงยิงอุดปากกูแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับส่วนประตูที่สองครับมาจากลูกเตะมุมนะครับเป็นนาทีที่สามสิบเก้ากักโปเปิดเข้าไปเข้าหัวฟานไดโขกไปเต็มๆต่อมาครับนาทีที่สี่สิบสี่นะครับลิเวอร์พูลก็มาขึ้นนำเป็นโซโบเปิดให้โกนาเต้โขกเข้าไป สามหนึ่ง จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้เริ่มมาครึ่งหลังลิเวอร์พูลก็ยังเหนือกว่านะครับ speed บอลดีกว่าวิธีการดีกว่านะครับก็สามารถเข้าทำได้เรื่อยๆจนกระทั่งนาทีที่หกสิบหกได้ประตูหนีห่าง สี่หนึ่ง เป็นโซโบแทงให้เวียตหลุดไปก่อนจะปากกลับมาตรงกลางให้กักโป tap in เข้าไปจ่อๆนะครับนาทีที่เจ็ดสิบครับลิเวอร์พูลมาจัดการประตูที่ห้าได้สำเร็จเวียตจ่ายให้โซโบตรงหัวกะโหลกก่อนที่เจ้าตัวจะกดเลียดลูกนี้ยิงเข้าไปอย่างสุดสวยวันนี้โซโบเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับช่วงเวลาที่เหลือไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับลิเวอร์พูลเก็บสามคะแนนได้สำเร็จและถือเป็นสามคะแนนสำคัญเลยมาพูดถึงแผนการเล่นกันดีกว่าและนี่คือประเด็นที่สองแผนใหม่ดันไฉไลซะอย่างนั้นวันนี้อาร์เนอร์จากการทดลองอะไรใหม่ๆวิธีการเล่นใหม่ๆแล้วก็แผนใหม่ๆนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าลงตัวซะงั้น สี่ สอง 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 ครับแนวรับสี่คนนะฮะคู่กลางเป็นโซโบกับโจนส์สองคนเป็นกลางกึ่งปีกนะครับคือกักโปกับเวียตแล้วก็คู่หน้าเนี่ยเป็นเอกิติเกฟอีซักแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือมันวิธีการยืนเวลาเล่นเกมบุกมันไม่ได้เอากักโปมาเป็น playmaker ไงมาเอากักโปไปถ่างริมเส้นแล้วก็เอาเจ้าฟริมโปงมาถ่างก็กลายเป็นตัวรุกห้าตัวโดยมีกองกลางตัวทำเกมสองตัวมันก็เลยมีพื้นที่ในการเคาะบอลแตกโซนเกมรับของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแล้วต้องยอมรับว่าแฟรงก์เฟิร์ตเองเนี่ยนะครับเขามีปัญหาเรื่องเกมรับอยู่แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยรู้สึกจะเสียไปสิบแปดประตูมั้งค่อนข้างเยอะเลยน่าจะห้านัดหรือหกนัดผมไม่แน่ใจนะครับต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งแต่ว่าเขามีปัญหาเรื่องเกมรับอยู่แล้วแล้ววันนี้สิ่งที่ลิเวอร์พูลทำเนี่ยที่เห็นชัดๆเลยนะครับ คือการปรับจังหวะ tempo เวลาเล่นเกมรุก พวกเขาไม่ได้ยืดเยื้อ จังหวะไหนควรเร็วก็เร็ว จังหวะไหนควรชะลอก็ชะลอ จังหวะไหนควรเคาะควร position ทางโซนก็ก็ทาง คือจังหวะ timing และเวลาหรือว่า speed บอลเนี่ยมันถูกต้องไปหมดซะทุกอย่าง มันเลยทำให้เกมวันนี้ดูไหลลื่นมากๆ คนที่โดดเด่นที่สุดในเกมวันนี้เนี่ยนะครับมันคงหนีไม่พ้นโซบอสไลที่เป็นทั้งคนออกบอลแล้วก็เป็นคนตัดเกมไปในตัว แล้วก็ยังเชื่อมเกมจากหลังไปหน้าได้ด้วย การที่โซโบคอยพาบอลขึ้นหน้าให้แล้วก็มีโจนส์คอยคุม tempo ของเกมเนี่ยมันทำให้ลิเวอร์พูลนั้นค่อนข้างที่จะรู้จังหวะการผ่อนหนักผ่อนเบาของเกมโดยไม่ได้เร่งจังหวะจนพื้นที่เปิดมากมายนัก อย่างครึ่งแรกเนี่ยคือการเล่นที่เราเล่นแบบบี้แบบเป็นบ้าเป็นหลังเลยครับ แต่พอเริ่มคุมจังหวะได้ทุกอย่างก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับหลังจากตีเสมอได้แฟรงก์เฟิร์ตก็ไม่ได้เหนือกว่าเราอีกเลยนะครับ อีกอย่างที่ต้องชมคือการเล่นลูก set piece ครับวันนี้ผลประกอบการดีมากครับได้มา สอง ประตูถือเป็นช็อตสำคัญมากเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย set piece ลิเวอร์พูลไม่ส่งผลเลยนะครับแน่นอนเกมรับเจ้าบ้านหลวมมากก็จริง แต่ก็ต้องชมสองเซนเตอร์ของเราเหมือนกันที่ทำได้ดีกับการโขกลูกเตะมุมนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องพูดถึงคือการ pressing และเกมสวนกลับเอาจริงๆประตูตีเสมอนี่คือจังหวะสวนกลับแบบคลาสสิกของลิเวอร์พูลเลยนะครับเหมือนกับดูยุคคล็อปไว้เลยอะใช้บอลน้อยๆจังหวะแล้วก็วิ่ง speed จี้เข้าหาแล้วก็ยิงประตู เป็นการเปิดบอลทีเดียวจากเกมรับให้กลายเป็นเกมรุก ซึ่งมันขาดหายไปในซีซั่นนี้ ต้องชมเอ็นกิดิเก้จริงๆว่าทำได้ดีมากๆ และที่ทำได้ดีไม่แพ้กันคือร็อบโบครับที่เปิดจังหวะนี้สำหรับผมร็อบโบควรเป็นตัวจริงก่อนมิลอสเคอร์เคสด้วยซ้ำไปในเกมสุดสัปดาห์นี้ แต่ก็คงไม่ได้เล่นตามเคยนะครับก็ไม่รู้ว่าอาร์เนอร์สล็อตเขาเป็นอะไรของเขาเห็นอยู่ชัดๆว่าเคอร์เคสมันยังเล่นไม่ได้ก็ส่งมันลงอยู่อย่างนั้นนะฮะก็งงไปกูก็งง มึงก็งง ทุกคนก็งงเหมือนกัน ส่วนอีกอันหนึ่งที่ต้องชมก็คือแดนกลางก็ press กันดีครับ คือวันนี้ใช้กลางที่มีสภาพความฟิตที่ดีก็คือมีโซโบ มีโจนส์ แล้วก็เวียตช่วยกัน pressing เวลาเสียบอล คือก่อนหน้านี้พยายามจะใช้กองกลางที่เชิงสูง แต่ว่าสภาพความฟิตไม่ถึงอย่างกราเฟนแบชแล้วก็แม็กอลิสเตอร์ ซึ่งพอใช้เนี่ยมันไม่มีแรงอะแม็กก้าเนี่ยเห็นชัดเลยว่ามีปัญหาเรื่องของสภาพความฟิต กราฟเองก็กรำศึกหนักมาตลอด เป็นตัวหลักมาตลอด แล้วร่างกายมันไม่ไหว สุดท้ายก็เจ็บไป เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอปรับมาใช้กลางที่มีพลังงานเนี่ยรูปแบบการ pressing มันก็กลับมาดุดันเหมือนเดิม ซึ่งนี่คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการครับ tempo และจังหวะการ pressing ที่มันดุดันเนี่ยมันจะนำมาซึ่งเครื่องจักรสีแดงที่เราเคยได้เห็นกัน วันนี้เป็นเครื่องจักรสีแดงที่เราเคยได้เห็นจริงๆนะครับเป็นเกมที่เล่นกันอย่างยอดเยี่ยมแล้วก็เข้าทางลิเวอร์พูลที่สุดเกมหนึ่งเลยสำหรับเกม ยู ซี แอล ผมว่าเกมนี้นะเป็นเกมที่เล่นได้ดีที่สุดตั้งแต่ผมดูลิเวอร์พูลมาในซีซั่นนี้เลยนะครับน่าสนใจมากๆกับวิธีการเล่นที่มีตัวบุกถึงห้าตัวแบบนี้อ่ะน่าสนใจใช้คำว่าน่าสนใจนะสามครับเวียตและแอสซิสต์ที่รอคอย ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงครับเวียตกับแอสซิสต์แรกให้กับลิเวอร์พูลนั่นเอง หลังจากที่รอคอรอคอมายาวนานกว่า สิบ เกม เขาสามารถสร้างสรรค์โอกาสที่พอเหมาะพอเจาะกับการเล่นของเพื่อนร่วมทีมได้สักทีนะครับการทำแอสซิสต์ครั้งนี้ของเวียตทั้งประตูที่ สี่ และประตูที่ห้าเนี่ยอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาสำคัญที่สุดในอาชีพของเวียตก็จริง แต่ก็รู้สึกได้ว่านี่เป็นจังหวะเวลาที่มีความหมายไม่น้อยเลยครับกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเขาที่ลิเวอร์พูลนะครับเอาจริงๆผมเชื่อว่าพวกเราแฟนบอลลิเวอร์พูลรู้ดีว่าเวียตเนี่ยไม่ได้เล่นแย่ตามที่หลายคนพยายามจะ discredit เขาว่าไม่มีแอสซิสต์หรือประตูแต่ว่าถ้าใครได้ดูทั้งเกมเนี่ยเราก็จะเห็นการออกบอลสวยๆจากเท้าของเขาอยู่เสมอ แต่มันติดตรงที่จังหวะเล็กๆน้อยๆเท่านั้นที่มันจะดูเหลื่อมๆไปบ้างเกมนี้เขาปลดล็อกมาได้สำเร็จแล้วครับกับสองแอสซิสต์ในเกมนี้ลูกแรกเนี่ยจ่ายได้อย่างสมบูรณ์แบบให้กับคอดี้กักโปลูกที่สองต้องชมโดมินิกสวอสไลน์นะครับเอ่อสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือแน่นอนเขามีข้อผิดพลาดกับการทำให้ทีมเสียประตู หนึ่ง ศูนย์ นะครับแต่ว่าฟอร์มโดยรวมเนี่ยเวียตน่าประทับใจผมว่าเวียตจะเล่นได้ดีเวลาที่มีเคอร์ติสโจและฟริมปงอยู่ในสนามไม่รู้ทุกคนคิดเห็นเหมือนกันไหมนะครับลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยคือโจนส์เนี่ยเหมือนเล่นกับเวียตแล้วแล้วมันคลิกกันอะจังหวะการเคลื่อนที่อะ แล้วก็รวมถึงเจ้าฟริมปงเองเนี่ยก็เคยเล่นกับเวียตอยู่แล้วบวกกับเจอทีมในเยอรมันด้วยแหละก็เลยรู้ speed รู้ tempo มันไม่ได้แบบว่าไม่มีเวลาให้หายใจขนาดที่เวียตเล่นในพรีเมียร์ลีกนะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันต่อไปแต่สถิติน่าสนใจครับจ่ายบอลสำเร็จ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ key pass สี่ครั้งมากที่สุดในทีมเลี้ยงบอลสำเร็จหนึ่งครั้งวางบอลยาวสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สร้างโอกาสสำคัญสองครั้งและทำได้สอง assist เอาจริงๆเนี่ยควรมีประตูด้วยถ้าลูกนั้นซาร่าจ่ายแทนที่จะยิงเองแต่ยังไงซะวันนี้ก็ต้องชมนะครับว่าฟอร์มของเวียตนี่ถือว่าโอเคมากๆหวังว่าเกมหน้าจะได้ลงเล่นต่อเนื่องร่วมกับเอกิดิเก้และโซโบสไลด้วยผมว่าวันนี้คนที่ควรลงต่อเนื่องเลยในเกมหน้าคือโจนโซโบเอกิดิเก้ฟอเรนเวียต โรเบอร์เซนต้องลงต้องลงเลยในมุมผม นะฮะพวกเขาสร้าง Impact ให้กับเกมได้ดีมากๆรวมไปถึงอีกคนหนึ่งที่หลายๆคนบ่นก็คือเคอร์ดิกักโปเป็นอีกวันหนึ่งที่ผลงานดีขึ้นนะครับทั้งยิงแล้วก็จ่ายเช่นเดียวกับโซโบเหมือนกันก็ต้องให้คำชมบ้างนะครับถ้าเล่นดีอันนี้ผมพูดตรงๆแม้ว่าผมจะไม่ชอบวิธีการของเขาแต่ว่าถ้าเขาเล่นดีเราก็ต้องชมนะครับก็ชื่นชมกักโปด้วยนะครับประเด็นสุดท้ายครับเราต้องถ่อมตัวเขาไว้หน่อยแน่นอนนะครับวันนี้เราคือทีมที่ดีกว่าแล้วก็ได้ดีมากจนสามารถเอาชนะเจ้าบ้านอย่างแฟรงก์เฟิร์ตได้ ห้าหนึ่ง แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือเราต้องไม่เหลิงครับนักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยต้องไม่เหลิงจนเกินไปโอเคนี้เป็นชัยชนะครั้งแรกในรอบห้าเกมแล้วก็เป็นเกมที่สามารถเรียกความมั่นใจได้ดีแต่ว่าพอมองไปดูที่สถิติแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยปรากฏว่าแฟรงก์เฟิร์ตเป็นทีมที่เสียประตูเยอะอยู่แล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับสิบแปดประตูจากห้าเกมหลังนั่นหมายความว่าพวกเขาก็ไม่ใช่ทีมที่มีเกมรับที่ดีและผลการแข่งขันแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรจะเป็นอยู่แล้วในสภาวะปกตินะครับเอาจริงๆเกมนี้ก็ยังมีสิ่งที่แก้ไม่ได้จากเกมก่อนๆอยู่หลายจุดอย่างประตูแรกที่เสียก็มาจากการที่เวียสเสียบอลแล้วก็ไม่ได้ฟาวล์หลังจากนั้นก็พยายามจะ press ครับจนมันทำให้เราได้เห็นแผลที่แน่นอนเราบ่นกันในเกมแดงเดือดมาแล้วครับไปดูภาพนิ่งในจังหวะเสียประตูเนี่ยเราเห็นได้เลยว่าเกมแดนกลางลิเวอร์พูลเนี่ยแทบจะหายไปเลยโจกับโซโบเนี่ยไปกองกันอยู่ริมเส้นทางฝั่งขวาของสนามและพอจังหวะวิ่งลงมาป้องกันโจกับโซโบก็มีช็อตชนกันเองอีกมันคือความวุ่นวายในการจัดระเบียบเกมรับที่เรายังเห็นว่ามันมีความไม่เข้าใจกันในหลายจุดนะครับและจากนี้ลิเวอร์พูลจะต้องไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งด่านสำคัญที่ชี้ชัดเลยว่าเอ๊ะความมั่นใจจากเกมนี้จะส่งผลต่อเกมลีกได้มากแค่ไหนเบรนท์ฟอร์ดจะไม่ใช่เกมง่ายๆครับเพราะว่าการเล่นของพวกเขาคือสิ่งที่เราไม่ชอบนั่นคือการเน้นการตัดเกมทำให้บอลหยุดแล้วก็ไม่ลื่นไหลแล้วไปอาศัยจังหวะในการเล่นโต้กลับแล้วก็ลูกตั้งเตะรวมถึงลูกทุ่มที่เป็นทีเด็ดของพวกเขาเล่นงานพวกเรานอกจากนั้นครับยังต้องตามเรื่องอาการบาดเจ็บของนักเตะด้วยนะครับเพราะไม่ใช่แค่ฟริมปงที่เจ็บเกมนี้เนี่ยอีซักที่โดนเปลี่ยนออกในครึ่งหลังก็มีอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกันส่วนอาร์เนอร์เนี่ยนะครับตอนนี้ก็น่าจะเห็นแล้วว่าอะไรที่ดีอะไรที่ขัดตาขัดใจอะไรที่ดีอยู่แล้วก็ควรใช้ต่อไปอะไรที่มันแย่ก็ต้องหยุดซะบ้างนะครับใครควรเป็นตัวจริงใครควรได้รับโอกาสผลงานในสนามคือสิ่งที่จะบอกเราเองว่าอาร์เนอร์จะกล้าทำในสิ่งที่ควรทำในตอนนี้เพื่อผลประโยชน์สูงสุดของทีมลิเวอร์พูลหรือไม่ผมพูดแบบนี้แล้วคุณคงรู้นะครับว่าผมหมายถึงอะไรในเมื่อพักไปแล้วเกมมันลื่นไหลถ้าจะลองพักเขาอีกนัดนึงเนี่ย ถ้าคุณกล้าทำผมก็จะปรบมือให้นะครับ แต่ถ้าคุณไม่กล้าก็มาดูกันว่าแท็กติกที่คุณใส่ลงไป เมื่อใส่โมลงมาแล้วเนี่ย มันจะเป็นแบบที่เล่นกับแฟรงก์เฟิร์ตหรือเปล่า อย่างที่บอกนะครับ ผมไม่มีเจตนาในการที่จะขับไสไล่ส่งโมซาลาห์แต่เรากำลังพูดถึงนักเตะที่ฟอร์ม drop และต้องการเวลาในการนั่งดูเกมของตัวเอง นั่งดูเกมของทีม เพื่อฟื้นตัวเองกลับมาให้เป็นราชาแห่งแอนฟิลด์อีกครั้ง ผมเชื่อว่าซาร่าทำได้ แต่ณวันนี้มันมีคนที่เล่นดีอยู่ ก็ควรจะต้องให้เขาเล่นต่อไป เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้าง ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย ใครคือ Man of the Match สำหรับคุณสำหรับผมโดมินิก สบอสไลเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วครับ นี่คือทั้งหมดของเกมเองในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เกมเองด้วย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ อัปเดตข่าวลิเวอร์พูลแบบเจาะลึกโดยแฟนหงส์เพื่อแฟนหงส์เจาะตลาดสาดข่าวหงส์กับเกมเอง